มิซุโอะชา ชานมไข่มุกชงสดใหม่ทุกแก้ว รสชาติเข้มข้น คุ้มค่าเกินราคา จุดเด่นของแฟรนไชส์ชานมไข่มุกมิซุโอะชา เจ้าของแฟรนไชส์เป็นผู้ที่คล่ำวอดอยู่ในวงการชานมไข่มุกและกาแฟสดมากกว่า สิบ ปี แฟรนไชส์ไม่เน้นปริมาณขยายสาขา แต่ให้ความสำคัญกับความสำเร็จของลูกค้าร่วมไปกับแบรนด์ เจ้าของแฟรนไชส์บริหารงานดูแลแบบพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนเปิดร้าน สอนทุกเมนู สอนจนชำนาญ ดูแลตลอดชีพ และไม่เก็บค่าการตลาดใดๆเมนูในร้านมี เจ็ดสิบ เมนู พร้อมอัปเดตเมนูใหม่ๆตามเทรนด์เสมอ ทุกเมนูชงสดใหม่แก้วต่อแก้ว เมนู signature ได้แก่ ชานมไข่มุก นมสด brown sugar ชาไทย โกโก้นมสด ราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้น รูปแบบการลงทุนมี สอง แพ็กเกจให้เลือก หนึ่ง แพ็กเกจ A ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ได้สิทธิ์การขายกลุ่มชานม ชาใส และโซดา สอง แพ็กเกจ B ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ได้สิทธิ์การขายกลุ่มชานม ชาใส โซดา และเพิ่มกลุ่มกาแฟสดเข้ามา ทำให้มีความครบครันของเมนู เก็บลูกค้าได้มากขึ้น ทั้งสองแพ็กเกจราคารวมอุปกรณ์การทำงาน และวัตถุดิบขายได้รวมทุกเมนู หนึ่งพัน แก้ว แต่ไม่รวมการตกแต่งร้าน ซึ่งเจ้าของร้านสามารถออกแบบตกแต่งร้านได้เอง แต่ต้องอยู่ภายใต้คอนเซปต์ของแบรนด์ แฟรนไชส์มิซุโอะชา เป็นแฟรนไชส์ขายขาด แต่ไม่ทอดทิ้งลูกค้า ดูแลใส่ใจ สอนทุกอย่างตอบทุกข้อสงสัย และไม่เอาเปรียบลูกค้าระยะเวลาคืนทุนเร็วสุด สอง เดือน และช้าสุด หนึ่ง ปี แต่ก็ขึ้นอยู่กับทำเลและที่ตั้งของแต่ละสาขา สนใจแฟรนไชส์มิซุโอะชาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สี่ แปด สอง เก้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า ไลน์ ไอ ดี แอท มิซุโอะชา เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิซุโอะชาออฟฟิเชียล ดอท คอม เฟซบุ๊ก มิซุโอะชา